Sid Joyfriend ภูมิใจเสนอ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Sid Joyfriend นะครับ นักแคสสมัครเล่นไม่เน้นเนื้อหาเอาฮาอย่างเดียวนะครับ วันนี้พบกับเกม The King of Fighter นะครับ อันนี้เป็นภาค เก้าสิบเก้า นะครับ หรือว่าภาค Millennium Battle นะครับ จะเป็นยังไงนั้นต้องเชิญติดตามรับชมได้เลยครับ เอาละครับ สนามต่อสู้กำลังจะบังเกิดแล้วครับ นี่ฮะ อันนี้เราเลือกได้สี่คนนะครับ แต่ว่าเลือกมาต่อสู้ได้สามนะครับ ที่เหลือจะเป็นสไตรเกอร์นะครับ นี่ฮะ คนแรกเป็นพี่ช้างนะครับ แน่นอนอยู่แล้วนะครับ คนที่สองเมื่อกี้เลือกไปนะครับ อิโอริ แล้วก็พี่โจนะครับ นี่ แล้วก็น้องไม้ฮะ สีประสานครับ โอ้โห ทีมแรกเจอทีมสาวนะครับ คนแรกนะครับ นี่ครับ พี่โจครับคนแรก เจอกับคาซุมิฮะ เอาละครับมา นี่ครับ พี่โจยอดมวยไทยนะครับ โอ้ <coughs> โห ต่อยมั่วเลย นี่นะ เจอเกี่ยวคอครับ ต่อย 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 อื้อหือ ต่อยมั่วครับ ต่อยมั่ว เกี่ยวคออีก แล้วก็นี่ครับ เตะ ตีเข่า เออ สไลด์ครับ นี่ครับ เตะ เจาะยาง เจาะยาง นี่ครับ โอ้โห perfect ด้วย โอ้โห ชนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นนักมวยเหมือนกันนะครับ นักมวยไทยเหมือนกัน สำหรับคิง นี่ฮะ สาวหล่อจากฝรั่งเศสครับ โอ้โห โดน โดนลูกเตะ นี่ นี่แน่ โอ้โห โอ้โห โดน นี่เนี่ยเจอตีเข่านะครับเมื่อกี้ อุ๊ย โอ้โห โดน โดนเกี่ยว เจอเตะกลางอากาศ เกี่ยวคอลงมา โดด อุ๊ย โอ้โห ตีเข่า ตีเข่า นี่ เจอเข่าลอย โอ้โห โดน โดนห้าคอมโบ นี่ครับ เจอเตะกลางอากาศ เตะ นี่ครับ กลางลำตัวเรียบร้อย เอาละครับ คนสุดท้ายของทีมสาวน้อยนะครับ คือ แมรี่ นะครับ มา อุ๊ย โอ้โห พี่โจระวัง นี่ครับ เจอตีเข่า เกี่ยวคอลงมา ตี ตี ตีเข่า สามคอมโบรวด เจอตัด โอ้โห เจอตัดขา โดนตัดขาขึ้น มา อุ๊ย โอ้โห บล็อกได้หมดเลย เกี่ยวคอลงมา ตี โอ้โห โดนจนได้ครับ เตะ โอ้ย โอ้โห โดน นี่ครับ เกี่ยวคอลงมา ต่อย โอ้โห เออ โอ้ย โดนจนได้ครับ พี่โจ เอาละครับ น้องไม้ออกศึกครับ มา นี่ครับ น้องไม้เชียรนุย เกี่ยวคอลงมาครับ นี่ครับ เจอ เจอพัดพิฆาต เรียบร้อยครับ เกี่ยวคอครับ นี่ครับ ชนะยังไม่ยากเย็นครับ ด่านแรก เอาละครับ ต่อไปก็ทีมที่สองครับ เจอกับทีม เอ่อ Fatal Fury นะครับ เอาละครับ จัดทัพเหมือนเดิมครับ โอ้โห คนแรกเจอกับน้องไมค์เลย เนี่ยพี่ พี่โจนี่ปากเจอมากนะครับ เอามา ไมค์ อันนี้เป็นไมค์ชุดม่วงนะครับ อุ๊ย โอ้โห เกี่ยวคอลงมา นี่ครับ เจอชก โอ้โห สิบ สิบ โอ้โห ต่อยเมามันเลย โอ้โห โดนพัดไฟ เกี่ยวคอลงมา เกี่ยวคอ โอ้โห โอ้โห นี่ครับ เกี่ยวคอลงมา โอ้โห ต่อยมั่ว โดนพัดไฟ เออ ระวังครับ โอ้โห โดนอีกแล้ว โอ้โห โดนเตะ เกี่ยวคอ ต่อย ต่อยแล้วตี ตี โอ้โห ยังไม่เป็นไร สไลด์ครับ เรียบร้อย เก็บน้องไม้ไปหนึ่งแล้วครับ เอาละครับ ทีนี้ก็เป็นพี่น้องมหาการครับ แต่ว่าคน คนแรกเป็นน้องชายครับ ชื่อแอนดี้ แอนดี้ เอ่อ โบกาดนะฮะ เอาละครับ เกี่ยวคอลงมา เตะ โอ้โห โดน นี่ เจาะ โอ้โห โดนจนได้ เออ โอ้โห โดน โอ้โห มีโชริวเคนด้วยเหรอ โอ้โห โดนจนได้ ระวังครับ นี่ครับ แต่โอ้โห บล็อกได้อีก อุ๊ย โอ้โห โดน เออ ระวัง โอ้โห โชริวเคนครับ โดนจนได้ เอาละครับ เมื่อกี้น้องไม้ ตัวปลอมเสร็จไปแล้วครับ ตอนนี้น้องไม้ของจริงมา เออ เจอเตะหัวครับสองครั้ง โอ้โห โดน เตะ สไลด์ โอ้โห โดน โดนไหล่กระแทก นี่ครับ เจอสองคอมโบรวด โดนอีก แหม ยังสกัดได้ โอ้โห โดนเลย นี่เนี่ย โอ้ย โดน โอ้โห บล็อกได้หมด นี่ครับ เจอพัดพิฆาต โอ้โห กระเพื่อมเลย <laughs> นี่ครับ พี่ชายสุดเก่งมาแล้วครับ เทอร์รี่โบกาด นี่ครับ เจอเตะก่อน นี่ครับ นี่ เจอเตะกลางอากาศ แหม มีปล่อย มีปล่อยลูกไฟได้ด้วยเหรอ อุ๊ย โอ้โห โดน โดนล้อเกวียน โดนลูกเตะล้อเกวียน สไลด์ นี่ครับ โดน โอ้ นี่เกี่ยวคอลงมา โอ้โห โดน โดนลูกเตะกลางอากาศ พัดพิฆาต เรียบร้อยครับ น้องไม้เก็บ เก็บหมดเลยครับ นี่ครับ เอาละครับ ทีมที่สามแล้ว เจอ โอ้โห เจอกับทีมเกาหลีครับ มาครับ โอ้โห คนแรกเจอพี่ช้างเลย นี่แหละครับ น่ากลัวก็ลงพี่ช้างลง ลงศึกก่อนเลยครับ มา ลุยละ มา โอ้โห โดน โอ้ เออ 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 โอ้โห โดนทุ่มครับ สไลด์ โอ้โห สไลด์ไทเกอร์ เอ้ย โอ้โห โดนพุงกระแทกอีก นี่เนี่ย เกี่ยวคอลงมา ทุ่ม นี่ เจอต่อยครับ ต้องอาศัยความเร็วครับ โอ้โห โดน อุ้ย โอ้โห โดนลูกตุ้ม นี่แน่ เกี่ยวคอ แหม ไม่ได้ เกี่ยวคอลงมา เจอ อื้อหือ มันบล็อกได้หมด เออ โดน โอ้โห โดน โอ้ย โดนลูกตุ้มมีคาด โอ้โห นี่ครับ ความน่ากลัวของพี่ เอ่อ พี่ช้างนะครับ มาครับ น้องไม้ น้องไม้ต้องอาศัยลูก ลูกตอบโต้ครับ เกี่ยวคอลงมา เอาละ อืม นี่ครับ ต้องอาศัยความเร็วของน้องไม้ครับ โอ้เออ นี่ครับ เรียบร้อย เพอร์เฟกต์ด้วย นี่ฮะ ยกมีไฟจีนะครับ โอ้โห คนสุดท้ายเป็น อ๋อ ยังครับ คนที่สอง เป็นพี่คิมฮะ ส่วนน้องจ้อยเป็นสไตรเกอร์นะครับ ก็ดีหน่อยครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องจุนจ้านกับน้องเตี้ยนะครับ เอาละครับ โอ้โห บล็อกได้หมด โอ้ย มีลูกกลางอากาศ นี่ครับ เวียงออกไป เรียบร้อยครับ ลูกเตะกลางอากาศ นี่ฮะ กระเพื่อมอีกแล้วครับ นี่ฮะเจอกับ เอ่อ แหม เจอกับสุดหล่อครับ เอ่อ จู เอ่อ จุนฮะ โอ้โห นี่ครับเวียงออกไป โอ้โห โดนลูกเตะกลางอากาศ นี่ครับ เจอ เจอลูกเตะ เจอลูกเตะ โอ้โห กันได้หมด โอ้โห โดนสไลด์ นี่เนี่ย สไลด์คืนครับ สองคอมโบรวด โอ้โห โดน โดนเกี่ยวคอ นี่แน่ บล็อกได้อีก เกี่ยวคอลงมา เวียง โอ้โห บล็อกได้อีก นี่แน่ บล็อกหลุดครับ บล็อกหลุด โอ้โห ออกท่าใหญ่โดนเลย เออ โอ้โห ลอยกลางอากาศเลยครับ ตายกลางอากาศเลย เอาละครับ พี่ช้าง อันนี้พี่ช้างเราครับ นี่ นี่แน่ เออ เจอ นี่แน่ เจอลูกต้มพิฆาตครับ แหม พี่ช้างออกศึกแรกก็ ไม่เจ็บเนื้อเจ็บตัวเลยครับ เอาละครับ อันนี้ก็เป็น stage ที่ สี่แล้วครับ อ๋อ เจอกับทีมจีนครับ หรือทีมลุงขี้เมานั่นเองนะครับ นี่ฮะ พี่โจเจอกับน้องเบาครับ อายุน้อยที่สุดใน King of Fighter นะครับ นี่ฮะ เด็กสุดเลยครับ นี่แน่ นี่ไม่ยอมไปเรียน มาต่อสู้ ชอบต่อสู้เหรอ พี่โจ พี่โจสั่งสอนครับ อุ๊ย โอ้โห โอ้โห โดน นี่เนี่ย เกี่ยวคอลงมา เจอหมัด โอ้โห โอ้โห โดนลูกบอล เออ นี่ครับ ศึกลูกชิ้นสถานฟ้าครับ เออ โอ้โห นี่ครับ แหม เล่น เล่น เล่นบอล เล่นบอล โอ้ย โอ้โห แปลงร่างเป็นลูกบอลได้ด้วย อุ้ย โอ้โห มีหัวโขกอีก เอา โดน นี่ครับ เตะหัว โอ้ย โอ้โห โดน โดนเฮดบัต โอ้โห มีลิงหลอกเจ้าด้วย เด็กพวกนี้ เมื่อกี้ เมื่อกี้ภาพสะดุดไปนิดครับ โอ้โห โดนเอื้อ นี่แน่ เสร็จเลยครับ เอาละครับ คนต่อไป เจอเคนสูฮะ เกี่ยวคอลงมา นี่แน่ ต่อย ต่อยทั้งไอตัวนี้ทั้งผู้ช่วยเลย โอ้โห โดน เกี่ยวคอลงมา อื้อหือ มันบล็อกได้หมด โอ้โห โดนเล่นงานจนได้ครับ โอ้โห โดนเตะกลางอากาศ เอาละครับ ยกที่สาม เจอกับน้องไมค์ครับ เอาละมา โอ้โห ตัวช่วยมาอีกแล้ว อื้อหือ ตัวช่วยจอมจุนจ้านครับ โอ้ย โอ้โห โทคุบายะครับ โอ้โดน ตีเข่า อุ๊ย โอ้โห สไลด์มานี่ เจอสองคอมโบ เตะหัวแล้วเกี่ยวคอลงมา เตะ โอ้โห โดนลูกกลางอากาศอีกแล้ว เกี่ยวคอเรียบร้อยครับ นี่ยกมีไฟจี้ครับ โอ้โห เจอกับลุงครับ กัปตันทีมครับ โอ้โถลุง ลุงมาไม่มีท่าเลย อุ๊ย โอ้โห ระวัง ลุงนี่เจ้าเล่ห์ นี่แน่เกี่ยวคอลงมา ลุง ลุงนี่ โอ้โห ไม่มีความปราณีเลย นี่แน่ โอ้ย โอ้โห สร้างบาเรียให้ลุง มา โอ้โห โดนไหล่อีก โอ้โห นี่แน่ ลุง ลุงนี่เจ้าเล่ห์ นี่ครับเจอ โอ้โห กันได้หมดเลย นี่แน่เกี่ยวคอลงมา แล้วเตะ นี่ครับ โดนตีเข่าครับ เรียบร้อยครับ นี่ฮะ น้องไมค์ก็ยังปราบได้หมดครับ ไม่ได้แต้มลดนะฮะ นิดหน่อย เอาละครับ เจอกับทีมรองบอสแล้วครับ นี่ฮะ เจอกับทีมของชินโงครับ จัดทัพเหมือนเดิมฮะ โอ้โห คนแรกเจอกับคนเหล็กครับ แม็กซิมา มาครับ โดด เตะก่อนเลย เตะก่อนเลย โอ้โห พี่โจนี่ตัวกวาดครับ เกี่ยวคอลงมา นี่ครับคนเหล็ก โอ้โห เตะ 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 โอ้โห เกี่ยวคอ การคอ อืม โอ้โห เจาะยางไม่สำเร็จ โดนจนได้เลย สี่คอมโบรวด โอ้ย โอ้โห โดน เออ โอ้โห โดน โดนสารพัดเลยครับ เกี่ยวคอลงมา โอ้ย โดนหมัดตรงครับ โอ้โห น้องไม้ต้องออกศึกเลยครับ เอาละ น้องไม้มาแล้ว น้องไม้นี่ความเร็วเป็นเลิศครับ อุ้ย โอ้โห โดนลูกเตะ เตะ เจอลูกเตะคู่ โอ้โห โดนจับทุ่มครับ เรียบร้อย เอาละครับน้องไมค์เก็บแม็กซิม่าได้โอ้โหคนที่สามนะครับเหมือนร่างทรงของเคียวนะครับชื่อชินโงครับ การต่อสู้คล้ายๆเลย โอ้โหโดนจนได้ นี่แน่ แหมยืนยืนเออระเหยครับ เงื้อง่าราคาแพงครับแต่อันนี้เงื้อง่าราคาถูกนะฮะ กี่นะครับเจอเตะ นี่ครับอุ้ยโอ้โหนี่ครับเจอสไลด์เจอสไลด์โอ้โหโอ้โหโดนจนได้ โอ้ นินจา โอ้โหหลบได้แต่มาโดนโดนท่านี้จนได้ สปาร์คิงอุ้ยโอ้โหไม่น่าไม่น่าโดดไปหาเลย โอ้โหโดนอีก โอ้โห เจอสไลด์ครับ เจอสไลด์โอ้โห นี่ครับโดนจนได้ เก็บได้สองคนแล้วครับน้องไม้ นี่ฮะอันนี้ก็ ชื่อเคครับ แต่ว่าตัวต่อไปนี่ เจอแน่นอนครับเป็นบอสครับเป็นเขาเรียก เป็นโคลนนิ่งครับ โอ้โห โอ้ยน้องไม้โดน ระวังระวังระวัง โอ้ยโดนจนได้ เอาละครับพี่ช้างออกศึกแล้ว มา เจอลูกตุ้ม เออเจอลูกตุ้มพิฆาตโอ้โหโดนเกี่ยว เจอลูกตุ้มพิฆาต สไลด์นี่ นี่ครับ จับแล้วโขกหัวเมง อุ้ยโอ้โหเจอลูกเตะนี่ครับเจอลูกตุ้มพิฆาต ยังบล็อกได้โดนครับ โดนลูกตุ้มพิฆาตจนได้ครับ นี่ฮะ กินอิ่มเลยครับยิ่งกว่าลูกชิ้นในห้างเพ้งอีกครับ โอ้แต้มลดอีกแล้ว ชนะแต่แต้มลดครับ เอาละครับเจอกับบอสแล้วครับ นี่ฮะ สี่สหายครับอีโอลีนี่ไม่มีไม่ ไม่มีบทบาทเลยครับ เอามาเหมือนไม้ประกอบครับนี่ฮะเจอคริสซาลิดครับ แหมหัวเราะ นี่ครับเจอเตะก่อนเลยคริสซาลิดโอ้โหโดน ขามันยาวครับขามันยาว นี่แน่แหมยืนยืนให้ยืนให้หนีบเลยนะโอ้ยโอ้โหโดนเตะ เตะกะโอ้โหโดน ระวังครับ นี่ครับเกี่ยวคอลงมา เตะก้านคอ เตะตีเข่าแล้วก้านคอก้านคอตีเข่านี่ครับ มันยิ่งกว่าสวินดำครับอุ้ยโอ้โหโดนเอื้อ เก็บอุ้ยโอ้โหอุ้ยโอ้โห ขามันยาว อุ้ยนี่แน่เจอก้านคอครับ บอส บอสโดนก้านคอเข้าไปครับ เอาละ นี่ฮะ เครื่องจักรทำงานครับ เจอกับซุปเปอร์คริสลิดฮะ คริสลิดร่าง เอ่อ คอมพิวเตอร์ครับ มา เอาละ ลุย โอ้โห โดน โอ้ย โอ้โห โดนลูก โดนลูกเตะไซโคลนครับ ลูกเตะ โอ้โห ทอร์นาโด โอ้ย โดน โดนหมัด เอ่อ สลาตันฮะ นี่แน่ เจอเตะ เกี่ยวคอลงมา นี่ ไม่รู้จัก ไม่รู้จักมวยไทยเหรอ อุ๊ย โอ้โห โดนเกี่ยว เกี่ยวขา เจอ นี่แน่ ตีเข่าก้านคอตีเข่า โอ้ย โอ้โห โดดไปตอนลูกหมัดสลาตันพอดี นี่ เตะ ตี ตีเข่า ก้าน โอ้โห โดนจนได้ โอ้ โอ้โห สองทีซ้อนเลย โอ้ย โอ้โห ไม่มีโอกาสให้เล่นงาน สไลด์ออกมา นี่ โอ้ย โอ้โห ใกล้จะหมดเวลา โอ้โห วิ่งไปหาทอร์นาโดช็อต เอาละ น้องไม้นะครับ จะตามเก็บให้ ให้พี่โจนะครับ มา อุ๊ย มา โอ้โห โดนกลางอากาศอีกแล้ว อุ๊ย โอ้โห จะ ใจเย็น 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 นี่แน่ อุ๊ย โอ้โห สไลด์ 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 อุ๊ย โอ้โห เกี่ยวติดเท้าเลย น้องใหม่ น้องใหม่ถ้าจะแย่ครับ โอ้ย โดน กันไว้ก่อน โอ้ย โอ้โห ทะลุบล็อกอีก เจอนี่ครับ ลูกสไลด์ โอ้โห โดน โอ้ย ลากไป โอ้โห ยอมจำนนครับ ลูกนี้ เจอลูกนี้เข้าไป อื้อหือ ต้องถึงมือพี่ช้างจนได้ครับ มา เคลียร์ก่อน โอ้ย โอ้โห โดน โอ้ย ยังไม่ทัน อื้อหือ กันไว้ โอ้ย โอ้โห โดน โอ้โห มา แล้วจะสู้ยังไง โอ้ย โอ้โห โดนจนได้ ขอหน่อยละ นี่แน่ เอาละ ได้ลุ้น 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 โอ้ย โอ้โห ยังโดนเล่นงานไม่เลิก โอ้ย โอ้โห นี่ครับ โดนลูกตุ้มพิฆาตอีกแล้ว นี่ครับ นาย นายห้างเพ้งส่งเข้าประกวดครับ เฮ้อ ข้าแพ้เหรอเนี่ย นี่ฮะ เจ้าทำ เจ้าทำผิดพลาด คริสลิด นายสมควรตาย นี่ฮะ เหมือนในพลไรเดนเลยนะเนี่ย คริสลิด เจ้าทำแผนนี้ ไม่สำเร็จ เจ้าไม่สมควรจะมีชีวิตอยู่ต่อไป <laughs> เจ้าสมควรที่จะถูก พิฆาต ลาก่อน คริสลิด ไปตายซะ เอ้ยหนีมันมีระเบิด ไปแล้ว โอ้โห พี่โจวิ่งหน้าตั้งเลย อ้าว แล้วอิโอริไปไหนอะ อิโอริ งานเข้าแล้วครับ เจอกับอิโอริอีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห ผมไม่เคยเล่นถึงเจออิโอริเลยนะเนี่ย เอาละครับ อิโอริ นี่ครับ รหัส เจ็ดศูนย์ห้าเก้าเก้า ครับ ร้อยคูณร้อยนะครับ แหม ไม่ใช่นะฮะ เอาละครับ เซฟฮะ อ้าว ไม่มีเมม <laughs> อ้าว กดผิดกดถูกแล้วทีนี้ เอาละครับ ไม่เซฟ <laughs> อ้าว เมื่อกี้เนื้อเรื่องถึงอิโอริ แต่ว่าไม่ได้เจอนะครับ โอเคครับ ก็ จบไปด้วยเวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ชนะแบบ งงๆนะครับ โอเคครับ สำหรับ เกม King of Fighter นะครับ เก้าสิบเก้า ก็ต้องขอ จบการแคสไปด้วยเวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์เหมือนเดิมนะครับ ถ้า อยากจะติดตามผลงานก็ เอ่อ ซับสไครบ์มันเลยนะครับ สำหรับ ตอนนี้ก็มีแฟนเพจแล้วนะครับ ก็พิมพ์คำว่า Sid Joyfriend นะครับ เป็นภาษาอังกฤษ เอ่อ ที่คำว่าค้นหานะครับ ด้านบนของ Facebook นะครับ ก็จะเจอแฟนเพจนะครับ ก็ไปพูดคุยหรือว่า แลกเปลี่ยนความรู้หรือว่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับ ในเรื่อง เกมวันวานหรือว่าเรื่องอะไรก็ได้นะครับ หรือว่าจะ คอมเมนต์นะครับ ก็ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ ด้านล่างคลิปนี้นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณนะครับ สำหรับการติดตามรับชมและ ขอกล่าวคำว่า เกมเก่าไม่มีวันตายนะครับ สวัสดีครับ
優しさの意味さえまだうまくわからなくて月の光だけが。